คลิปนี้ครับทำนายดวงชะตาราศีพิจิก เกณฑ์ชะตาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา แบบราศีนั้นหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่วนแบบลัคนาก็คือผู้ที่เคยดูดวงผูกดวงวางดวงดาวแล้ว ลัคนาเกิดของท่านสถิตราศีพิจิกอ้อผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจทำหน้าที่อ่านดวงดาววิเคราะห์ชะตาให้ท่านครับ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนราพะเล็งตำแหน่งเกิดทำให้ราศีพิจิกเงินทองลื่นไหลท่านที่ทำการค้าไม่ว่าออนไลน์ on ground สินค้าบริการจะมีลูกค้าสั่งซื้อสั่งจองเข้ามาอย่างต่อเนื่องรับออเดอร์แทบไม่ทันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสินค้าบริการนั้นกลุ่มลูกค้าต่างชาติหรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับขนส่งโลจิสติกเดินทางท่องเที่ยวส่วนท่านใดก็ตามไม่ได้ทำธุรกิจการค้าแต่ไปใช้เงินลงทุนไม่ว่าแนวไหนครับในระบบนอกระบบเช่นเดียวกันระหว่างนี้จะฟันกำไรมหาศาลแบบเหลือเชื่อไม่เว้นกระทั่งท่านที่เล่นแชร์ตั้งวงแชร์ลงแชร์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเปียเท่าไรเท่าไรไม่เคยได้กับเขากินแต่ดอกคราวนี้แหละก็จะได้สมใจได้อย่างง่ายดายไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรใครจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็นแต่ถ้าท่านคือคนราศีพิจิกเงินทองรอบนี้จะอู้ฟู่ฟูเฟื่องถึงขั้นคนรอบข้างคนรอบตัวแปลกใจว่าเฮ้ยไปรวยอะไรมาเอาเงินมาจากไหนแต่มีเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังนะครับกล่าวคือในระหว่างที่ดาวโชคลาภเล็งตำแหน่งเกิดร่วมกับมฤตยูและดาวอาทิตย์ได้โชคลาภได้เงินง่ายดายดาวตัวตนคือดาวอังคารก็ไปสถิตเรือนสุภะอันนี้เป็นมาตรฐานเสียโหราศาสตร์เขาเรียกว่านิจซึ่งแปลว่าเสื่อมตกต่ำหรือเสียเกียรติความหมายอันหนึ่งของเรือนสุภะก็คือชื่อเสียงความดีงามเมื่อดาวอังคารมาตรฐานนิจมาสถิตโครงสร้างดวงดาวลักษณะนี้ได้เงินได้ทองแม้ว่าจะมากเกินความคาดหมายหรือไปได้ความสำเร็จอะไร แบบที่ไม่ได้คาดฝันอย่าได้ป่าวประกาศอย่าเพิ่งฉลองชัยให้ใครรู้ใครเห็นนะครับเพราะเกณฑ์ชะตาของท่านท่านมีศัตรูมีคนอิจฉาริษยาที่สุดคนเหล่านั้นรู้แล้วเห็นแล้วทนไม่ได้จะรวมหัวกันรุมกินโต๊ะใส่ความใส่ร้ายให้ร้ายท่านทำให้ท่านเสียชื่อเสียงเกิดคดีความต้องต่อสู้ต้องชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังราศีพิจิกผู้ที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเอกชนราชการรัฐวิสาหกิจถ้าท่านทำงานมีเจ้านายอยู่องค์กรใหญ่เพื่อนร่วมงานหลายคนตอนนี้ไม่ว่าท่านจะขยันตั้งใจทำงานสร้างผลงานให้บริษัทขนาดไหนทำผลงานดีถึงขั้นหน่วยงานนอกผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงเนี่ยเขาเห็นเขาเอ่ยปากชมเรียกมาสอบถามว่าท่านอยู่กับใครลูกน้องใครดีนะเขาโชคดีได้ลูกน้องอย่างคุณแต่เอาเถอะครับใครจะชมใครจะชอบใครจะยกนิ้วให้ขนาดไหนอย่างไรก็ตามจงอย่าหวังว่าผู้ใหญ่เจ้านายท่านจะเอออห่อหมกด้วยตรงกันข้ามนะครับเจ้านายท่านนะเขาชังน้ำหน้าท่านยิ่งนักแถมอาจจะด่าซ้ำว่าทำเป็นอวดเก่งอวดดีขนาดนั้นเลยนะแล้วนักเรียนนักศึกษาชาวราศีพิจิกครับถ้าอยู่ช่วงเรียนต่อไม่ว่าประถมต่อมัธยมมัธยมต่อมหาวิทยาลัยการสอบเรียนต่ออาจจะไม่ได้อย่างที่ใจต้องการไปได้อันดับท้ายๆไม่เอาก็ไม่ได้ด้วยอย่าเพิ่งท้อนะครับหรือถึงไม่ได้อยู่ช่วงเปลี่ยนผ่านเปิดเทอมรอบนี้ท่านจะพบว่าไม่ค่อยมีความสุขกับการเรียนสักเท่าไหร่ทำความเข้าใจค่อนข้างยากดูมึนๆอื่นๆยังไงไม่รู้อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายทั้งหมดนี้เกิดจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีดาวการศึกษาไปสถิตเรือนอรินำเรียนว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านต้องใส่ใจเป็นพิเศษอย่าถอดใจเด็ดขาดไม่ฉะนั้นอิทธิพลของดาวดวงนี้ในตำแหน่งนี้จะทำให้ท่านต้องหยุดเรียนหรือย้ายสถานที่เรียนกลางคันครอบครัวความรักผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาช่วงนี้เหินห่างจะพูดคุยกันได้ก็ผ่านไลน์ผ่านโทรศัพท์เท่านั้นไม่ได้ทะเลาะกันนะครับไม่ได้ขัดแย้งกันแต่ไม่ตัวท่านเองก็คนรักคู่ครองเนี่ยเดินทางไกลไปอบรมดูงานต่างประเทศต่างจังหวัดคนโสดราศีพิจิกครับความรักของท่านช่วงนี้ถูกโฉลกกับต่างชาติเดินทางไปไหนจะเจอฝาลังเกาหลังไม่ใช่สิเกาหลีญี่ปุ่นหรือจีนสอบถามเส้นทางคุยไปพูดไปพูดมากลายเป็นเรื่องเพราะถูกใจใช่ใช่แต่ว่า ได้เที่ยวได้คุยกันไม่นานเคล้าเธอคนนั้นก็ต้องเดินทางกลับบ้านยืนยันมั่นเหมาะว่าถึงแล้วจะติดต่อกลับมาเหมือนหนังซีรีส์ต้องติดตามภาคสองสุขภาพอุบัติเหตุนำเรียนว่ารับประทานอาหารอย่ารีบร้อนเคี้ยวให้ละเอียดพฤติกรรมที่ตักอาหารคำหนึ่งแล้วตาก็มองติ๊กต็อกหรือความเครียดเพราะโดนใส่ร้ายด้วยเรื่องอะไรก็ตามทีทั้งหมดนี่แหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคภัยจุกจิกก่อกวนจิตใจ อันได้แก่ปวดท้องท้องอืดเกิดปัญหากับระบบขับถ่ายแน่นหน้าอกดังนั้นสิ่งเหล่านี้แก้ไขป้องกันได้ ตรงต้นเหตุก็คือใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมีระเบียบในการกินพยายามพักผ่อนนอนหลับให้ได้หลับให้เป็นเวลาถ้าเครียดก็ออกกำลังกายครับโชคลาภและการลงทุนหนึ่งมิถุนายนถ้าท่านอยากเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยใต้ดินแนะนำหาหมายเลขมงคลพระองค์สีดำจะเป็นที่หิ้งพระลิ้นชักโต๊ะหมู่บูชาหรือตู้เซฟมีโค้ดสลักอยู่ครับหมายเลขนั้นแหละคือหมายเลขนำโชคซื้อลอตเตอรี่เล่นหวยใต้ดินเลขนั้นเลยครับแนวทางวางแผนชีวิตดาวตัวตนดาวเจ้าเรือนเป็นนิจมาตรฐานเสียพบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรผมเน้นย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปกระโตกกระตากอีกอย่างนะถ้าไม่จำเป็นไม่เดือดร้อนรุนแรงไม่เหลือบากว่าแรงอย่าเอ่ยปากขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีบารมีสูงกว่าแม้ว่าร้อยวันพันปีพี่คนเนี้ยท่านคนนั้นขออะไรให้หมดเพราะเขาคือพี่มีแต่ให้แต่วันนี้กับวันนั้นต่างกันสิ้นเชิงเอ่ยปากขอร้องนอกจากไม่ช่วยเขายังด่าไล่หลังตำหนิท่านเสียหายทำได้มากได้น้อยก็ทำด้วยตัวเองดีกว่าครับเวลานี้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนกับทำบุญเสริมชะตาแนะนำถวายสังฆทานพร้อมมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดเลือกเนื้อโลหะนะครับเนื้อปูนเนื้อกระเบื้องอย่าใช้ไม่เช่นนั้นถ้าวัดไหนสำนักสงฆ์ไหนเขาสร้างพระพุทธรูปก็ให้ท่านร่วมบุญนั้นสร้างบุญกุศลลักษณะนี้จะทำให้ราศีพิจิกผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคร้ายๆไปได้อย่างง่ายดาย ท่านผู้ชมครับอยากทำธุรกิจอยากลงทุนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีหรือเริ่มต้นเปิดเพจ Facebook TikTok ไอ จี เตรียมไลฟ์ขายของแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะไปรอดหรือเปล่าเดินมาถูกทางไหมผมขอแนะนำบริการดูดวงวางแผนธุรกิจบริการที่บ่มเพาะจากประสบการณ์ที่ปรึกษาธุรกิจของผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูเดินเข้าเดินออกบริษัทองค์กรเล็กกลางใหญ่มากว่า ยี่สิบ ปีครับท่าน บริการดูดวงวางแผนธุรกิจจะทำให้ท่านได้รับคำตอบมองเห็นทางข้างหน้าแบบชัดๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตามพื้นชะตาของท่านดวงท่านทำมาหากินทำธุรกิจแนวไหนแล้วรุ่งเรือง ถ้าต้องค้าขายออนไลน์หรือ on ground ติต่างว่าถ้าวางดวงดาวหรือผูกดวงแล้วพื้นชะตาของท่านพระเกตหมายเลขเก้ามฤตยูหมายเลขศูนย์ดาวอังคารหมายเลขสามตำแหน่งดีธุรกิจการค้าที่ทำแล้วรวยคือขนส่งโลจิสติก สอง อยู่ทิศไหนภาคอะไรจังหวัดอะไรแล้วรุ่งเรืองผมเคยพูดถึงบ่อยๆครับถ้าท่านเคยโดดหอรับราชการหรือเรียนรอดอเขาจะมีวิชาโดดหอระดับความสูงที่ต้องโหนเชือกโดดลงมาเนี่ยคือ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ฟุตระดับความสูงนี้ไม่ว่าใครไม่ว่าใครขึ้นไปยืนตรงนั้นก็จะหวาดเสียวทุกคนเพราะแรงดึงดูดของโลกทำปฏิกิริยากับร่างกายมนุษย์ถ้าสูงกว่าหรือต่ำกว่าอาการแบบนี้จะลดลงหรือไม่มีเลยเช่นเดียวกันครับสำหรับโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยท่านทราบหรือไม่ว่าพื้นราบพื้นดินนั้นมนุษย์แต่ละคนต่างจะมีตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองถ้าท่านรู้และค้นเจอท่านก็จะได้รับพลังแวดล้อมดีๆพลังจากพื้นดินจากฟ้าจากลมและแรงดึงดูดทำให้ท่านพบความสุขความสำเร็จร่ำรวยบริการนี้ก็จะให้คำตอบที่ชัดเจนกับท่านครับแถมยังบอกอีกว่าบ้านเลขที่เท่าไรส่งเสริมกับชะตาสอดคล้องกับธุรกิจของท่าน สาม ปัญหาโลกแตกวันนี้สำหรับเจ้าของธุรกิจคนทำการค้าทุกคนต้องเจอคือเรื่องของคนครับคือเรื่องของคนเรื่องของบริวารตามพื้นชะตาบริวารลักษณะไหนเกิดวันอะไรจะให้คุณราศีอะไรให้โชควิธีเลือกบริวารวิธีเลือกคนช่วยงานถ้าท่านเลือกชะตาเหมือนท่านชะตาแนวเดียวกับท่านดวงท่านตกลูกน้องเป็นไงครับก็ดวงตกด้วยต่างคนต่างตกบริษัทเจ๊งธุรกิจไปไม่รอดแต่ถ้าเลือกบริวารพื้นชะตาส่งเสริมจังหวะดวงดาวเป็นพื้นชะตาที่แตกต่างกันเวลาดวงเราตกดวงบริวารยังทำหน้าที่เกื้อหนุนทำงานผ่อนแรงทำให้ธุรกิจองค์กรก้าวต่อไปได้อันนี้คือทริคเล็กๆครับ สี่ สีส่งเสริมชะตาส่งเสริมธุรกิจสีประจำวันเกิดที่เคยคุ้นคุ้นเคยเกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้าเกิดวันจันทร์ห้ามสีแดงเกิดวันอังคารสีม่วงเป็นเดชอันนั้นคือทักษาปกรณ์สีประจำวันเกิดแต่จริงๆแล้วคนเราตัวตนเรามีวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดและเวลาเกิดด้วยความรู้ประสบการณ์การทำงานยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีสีส่งเสริมชะตาที่ผมจะนำเรียนท่านนั้นไม่ได้มาจากสีประจำวันที่พื้นๆแต่เป็นสีที่มาจากตัวตนของท่านนำไปใช้จะส่งผลดีกับชีวิตมากกว่าเช่นเดียวกับสีส่งเสริมธุรกิจครับบริการนี้ก็จะบอกเช่นเดียวกัน และห้าข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจจดทะเบียนบริษัทวิธีบริหารจัดการบัญชีกับทิศทางตลาดข้อนี้เป็นแนวทางธุรกิจและการตลาดประกอบโหราศาสตร์ ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการ ดูดวงวางแผนธุรกิจวันนี้พร้อมให้บริการสองช่องทางด้วยกันคือทางโทรศัพท์หรือพบปะพูดคุยส่วนตัวกับผมที่สำนักงาน ระหว่างรับบริการเราจะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการให้บริการท่านก็จะได้รับไฟล์เสียงนั้นเพื่อนำไปรับฟังทบทวน สนใจใช้บริการแอดไลน์เลยครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ A J A N S O M J A T E หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดี ร่ำรวยมั่นคง มั่งคั่ง สวัสดีครับ